โอเค ดูไปได้สักพักแล้ว แต่เพิ่งจะได้มารีวิว ปิดเมืองล่า Pattaya Heat บอย Channel สู่หนึ่งแสน Subscribe หนึ่งครับ ข้อดีของหนัง คือนักแสดงทุกคนเนี่ย ถ่ายทอดบทบาทออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะ พี่น้อยอะครับ เราก็สามารถเห็นการแสดงของเขาแบบเนี้ยได้จากเรื่องอื่นๆนะครับผม หรือว่าเออจะเป็น พี่ก๊อตจิรายุอย่างเงี้ย เออ เราสามารถเห็นการแสดงของเขาแบบนี้ได้จากที่อื่นเลยนะครับ จะฉีกๆหน่อยก็ตัวพี่อนันดานะครับ คุณไซมอนนะครับ ผมชอบมากๆนะครับผมไอฉาก I Love ฟ้าเนี่ยคือ best scene ของผม ผมชอบฉากอะไรแบบนี้มาก มันคือฉากธรรมดาที่ผมรู้สึกมันโคตรปั่นนะครับ ฮามากนะครับ เรื่องนี้นะครับ อ่า มุมกล้องเนี่ยโคตรแจ๋วนะครับ ภาพเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับผม ผมเชื่อครับผมว่าก็จะมีบางคนที่สงสัยเหมือนผมนะครับผมว่า หนึ่งร้อยล้านใช้ไปกับอะไร นักแสดงเหรอ ฉากโป๊เปลือยเหรอ หรือว่าจะต้องถ่ายในเมืองที่มีอิทธิพลนะครับ ผมก็ไม่สามารถตอบได้ครับผมนะว่าเขา ทุ่มเงินไปกับอะไรนะครับ แต่ไม่ใช่ฉากแอคชั่นแน่นอนครับผม เพราะว่าฉากแอคชั่นเนี่ย ไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดนะครับผม เราไม่สามารถรู้ได้เลยครับผมว่าไอ้หนึ่งร้อยล้านเนี่ยมันจะไปเข้ากระเป๋าใครนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน ไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยล้านนะ อืม ส่วนตัว แต่เราไม่รู้หรอกครับผมนะว่าคนทำงานเขาเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับผมในการทำภาพยนตร์หนึ่งเรื่องอะครับ มันมีรายละเอียดที่มากกว่าการตั้งกล้องแล้วก็ ถ่ายจริงๆนะครับ มันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากๆนะ แล้วมันมีหลายสิ่งที่จะต้องทำ มี มันมีระบบที่ต้องจัดวางอะครับผม เออ ก็ผมก็ไม่รู้ดิ สาม ข้อเสียของหนังนะครับผม ช่วงแรกเอื่อยนะครับ บทห่วยไร้ชั้นเชิงนะครับ ตัวละครมากไปนะครับ ทำให้คนดูไม่สามารถโฟกัสกับตัวละครได้มากพอนะ แอคชั่นก็น้อยนะครับ แถมมาแอคชั่นแต่ละทีเนี่ย ผมยังไม่รู้สึกว่ามันมันเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ไม่สมกับทุนสร้างหนึ่งร้อยล้านนะครับผม นักแสดงบางคนก็เล่นไม่ดีเท่าคนอื่นนะครับผมนะ เหมือนโดนบังคับเล่น มันจะมีตัวละครชื่อฟ้าครับ มันคือคนอื่นอ่ะเขาเล่นไม่เป็นธรรมชาติเว้ย แต่เขาสามารถหาจุดลง หาจุดรับส่ง คือเขาสามารถหาจุดลงจุด เขาเรียกอะไร ความลงตัวของตัวละครเขาได้อะครับผม แต่คนที่เล่นเป็นตัวละครชื่อฟ้าเนี่ย ผมว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม ก็ แล้วนอกจากนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ชอบตอนจบด้วย หลายคนก็อาจจะไม่ชอบตอนจบคันๆนะครับผมนะ บางคนก็อาจจะแบบ เอ้ย เฉยๆ จบนี้ก็ได้ เออ อะไรแบบนี้นะครับ ปิดเมืองล่า Pattaya Heat สี่เต็มสิบครับ บอย Channel สู่หนึ่งแสน Subscribe